คุณสองคนไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เวลานี้เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณเรามาแรนดอมถามกันนะทุกคนเป็นพลังงานโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะทุกคน คุณสองคนไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เวลานี้ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณบ้างไหม คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง ขอ5 ใบนะทุกคน คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม จัสมิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยจะเป็นจริง จัสมินใต้สำรับ เขาส่องคุณนะทุกคน คนที่ ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วเวลานี้เขาส่องคุณนะ เมษสิงห์ธนู ราศีเมษสิงห์ธนูเวลานี้เขาส่องคุณนะ เมษสิงห์ธนู2 ใบ คนคนนี้เขาอยากเดินทางมาหาคุณด้วยนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ คนคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนนิดหนึ่งนะ เขามีความคิด วนไปวนมามีความคิดย้อนแย้งกับตัวเองเป็นบางครั้งนะ เขามีความคิดที่จะ มาหาคุณ บางครั้งมีความคิดย้อนแย้งกับตัวเอง ราศีประสบการณ์มังกร Temperance ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องปรับตัวเข้าหากัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปในทางที่ดีขึ้นนะ The Temperance ที่ผ่านมาคุณสองคน ต่างได้รับความเจ็บปวดเสียใจซึ่งกันและกันนะ จากการที่ไม่ได้พูดคุยกันมานานแสนนานนะ คุณสองคนมีความเสียใจต่อกัน คุณสองคนมีความ ปวดใจปวดร้าวกันนะทุกคน เรามาขยายไพ่กัน คุณสองคนมีความเสียใจซึ่งกันและกัน Wheel of Fortune โชคชะตาจะนำพาให้คุณสองคนได้กลับมาเจอกันอีกนะ ใต้สำรับ10เหรียญ คุณสองคนจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกัน ตามหน้าไพ่นะ จากการที่คุณสองคนมีความเสียใจซึ่งกันและกัน Wheel of Fortune โชคชะตานำพาให้คุณสองคนได้กลับวนมาเจอกันนะ คุณสองคนต้องมีการปรับตัวเข้าหากันต้องจูนเข้าหากันถึงจะดี เขามีการที่จะเดินทางหาคุณด้วยนะ เมษสิงห์ธนู2ใบ เมถุนตุลกุม1ใบ ประสบการมังกร1ใบนะ Wheel of Fortune โชคชะตาจะนำพาให้คุณสองคนกลับมาเจอกันนะ10เหรียญคุณสองคนจะมีการลงตัวกันอย่างมากๆนะ คุณสองคนจะมีความรักต่อกันนะต่อไปนี้คุณสองคนจะมีการตกลงซึ่งกันและกันนะทุกคน